ครับจะสอนเพลงอยู่คนเดียวนะครับของแว่นใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเพลงนี้นะครับแล้วก็เพลงนี้เนี่ย ไม่ได้ยากมากนะครับมันอยู่ในคีย์ G พอดีนะครับแล้วก็เพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับคอร์ดที่ใช้เนี่ยมันจะมีอยู่ในคีย์ G นะครับก็คือมีคอร์ด G มี A minor B minor C D E minor นะครับเป็น6คอร์ดนี้ที่ใช้ทีนี้มันจะมีคอร์ดที่เสริมขึ้นมานะครับในท่อน bridge นะครับเป็นคอร์ด B7 B7 ตัวนี้นะครับแล้วก็ A7 มี2ตัวนี้นะครับที่เสริมเข้ามานะก็จะเป็นคอร์ดเสริมก็เพลงมันจะเป็นท่อน verse นะครับท่อน pre-chorus แล้วก็มีท่อนคอรัส2อันนะมีคอรัส1คอรัส2นะครับแล้วก็มีท่อน bridge โหมี5ท่อนเลยนะครับเพลงนี้แต่เพลงนี้ก็น่าสนใจนะครับดีจังหวะสบายๆเนาะ ความเร็วที่90นะครับก็ใช้ pattern ลงลงขึ้นขึ้นลงอันนี้นะครับ สบายๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูเซตคอร์ดกันนะครับเซตคอร์ดว่ามันมีเซตคอร์ดอะไรบ้างเนาะ ทีนี้มาดูของท่อน verse ก่อนเลยนะครับ verse 1 verse 2ก็ใช้เซตนี้นะครับลองดูพร้อมกันนะครับone two three ไป B minor A minor G แล้วก็คล้ายๆเดิมนะครับ แล้วก็ A minor แล้วก็ไป D นะครับ นั่นคือส่วนที่ต่างกันนิดเดียวนะครับในห้องสุดท้ายไปดู pre-chorus ต่อเลยนะครับ one two three ไป นะครับอันนี้ในส่วนของ pre-chorus ดูท่อนคอรัส1คอรัส2ต่อกันไปเลยนะครับก็จะคล้ายๆกันนะต่างกันแค่ช่วงท้ายช่วงเดียวที่จบเป็นตัวคอร์ด G นะครับ one two three คอรัส2นะครับคล้ายๆเดิมเลยเหมือนเดิมเลย ตรงนี้นะครับที่จะไม่เหมือนกันนะ G 2ห้องนะครับ คอร์ดมันก็จะคลับคล้ายคลับคลาเดิมนะครับทีนี้ไปดูที่ท่อน bridge บ้างนะครับท่อน bridge ที่เป็นคอร์ดพิเศษตัวนี้นะครับเริ่มด้วย B7 เลยนะครับ one two three ไป B7 อีกห้องหนึ่ง E minor ไป A7 A minor A minor อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ D 2 3 4 แล้วก็กลับไปที่ฮุกนะครับ ทีนี้เพลงนี้ที่ยากก็จะยากตรง B7 นี้นะครับ ถ้าเกิดจับ4นิ้วไม่ได้เนี่ยจับเหลือแค่3นิ้วนี้ก็ได้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น B7 ละส่วน A7 นะครับก็เหมือนคอร์ด A เลยจะจับเหลือ2นิ้วก็ได้นะครับก็เหลือแค่สายที่2เฟสที่2นะครับกับสายที่4เฟสที่2อันนี้ก็จะเป็น A7 นะครับก็ทั้งเพลงนี้ถ้าเราฝึกคอร์ดเซตนี้ได้นะครับเดี๋ยวเล่นกับเพลงจะไม่ยากเลยอันนี้จะทำไว้2 part นะครับฝึกใน part ที่1ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปลองดูใน part ที่2ที่เล่นไปกับเพลงนะครับยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจสำหรับที่จะทำคลิปสอนต่อๆไปเรื่อยๆนะครับแนะนำเพลงเข้ามาได้นะครับเพลงที่แนะนำก็ทยอยทำอยู่นะครับเดี๋ยวจะลงเรื่อยๆนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ